สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากหวยออกนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับหวยก็ผลปรากฏว่า รางวัลเลขท้ายสองตัวตัวล่างนะครับ ออกมาแล้วครับนั่นก็คือ ห้าเก้า นั่นเองนะครับ สำหรับห้าเก้าก็ ทางผมก็ได้ซื้อไว้ พอสมควรนะครับก็ถูกสามสิบกว่าใบนะครับ ก็สำหรับในงวดต่อไปนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเลขห้าเก้านะครับที่ได้มาก็ได้มาจากปู่ชีปะขาวนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็ ยอมรับว่า โอ้โหแม่นมากๆนะครับ สำหรับในงวดต่อไปก็ฝากเพื่อนๆฝากกดติดตาม ติดตามไว้นะครับถ้าผมได้มาปุ๊บก็จะลงให้ทันทีเลยนะครับเพื่อจะได้นำไปหาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็สำหรับในงวดต่อไปก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่าน จงโชคดีเหมือนอย่างผมในงวดนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับในสุดท้ายนี้ก็ขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกๆท่านแฟนคลับทุกคนครับจงโชคดี เฮงเฮงรวยรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับ